สวัสดีครับวันนี้ก็มากับการแกะ unbox นะครับผมจะเรียกว่า unbox ได้ไหมวะของมันเรียกว่าแกะกล่องมาแล้วมันไม่มีกล่องนะครับแต่มันก็เรียกว่า unbox ได้แหละมั้งนะครับก็คือวันนี้เนี่ยมันมีหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งนะครับที่มีการจัดพิมพ์ใหม่นะครับคือตอนแรกเนี่ยโอ้ไม่ต้องพูดเยอะเลยกันอธิบายตรงๆเลยก็คือการ์ตูนโตเกียวรีเวนเจอร์นั่นเองนะครับเป็นการ์ตูนที่ดังขึ้นมามากๆหลังจากอนิเมะออกไปเนาะก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ตอนนั้นเคยรีวิวไปเนี่ยมันเป็นช่วงที่อนิเมะยังไม่มาเนาะแล้วก็เป็นช่วงที่การ์ตูนคนยังไม่ค่อยรู้จักมากนะครับผมก็เลยมีเก็บสะสมพอดีเลยครับ15 เล่มคือทุกวันนี้เห็นเลยมีคนมาถามบ้างว่าพี่ซื้อจากไหนนะครับหาซื้อจากไหนคือบอกเลยว่าโอ้ยของมันหมดไปแบบหมดไม่รู้หมดยังไงแล้วนะครับแล้วก็สำนักพิมพ์ค่ายนี้เนี่ยบอกเลยว่าพอการ์ตูนของเขาขายดีสักเรื่องนะครับเขาจะพยายามมาหาทางหลอกกินเงินเราเพิ่มนะครับซึ่งก็เป็นค่ายวิบูลย์กิจนั่นเองนะครับที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การ์ตูนมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์เนาะก็นั่นแหละนะครับคือถ้าใครเป็นคนซื้อช่วงแรกเหมือนผมเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่านี่ครับมันเป็นการ์ตูนนะครับช่วง4เล่มแรกเนี่ยหนังสือเนี่ยแม่งจะแบบเนี่ยเล่มหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยคือเล่มมันจะหน้าตาห่วยๆหน่อยคือบอกตรงว่าไม่แปลกใจถ้าไม่มีอนิเมะการ์ตูนเรื่องนี้ขายไม่ดีก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเล่ม1 ถึง 4มันแบบปกมันกาวมากเลยเว้ยดูปกดิมันกาวมากอ่ะ มันดูประหลาดประหลาดอ่ะแต่เนื่องจากผมมีโอกาสได้ลองไปอ่านเนาะอย่างที่เคยเล่าไปตอนรีวิวเดี๋ยวลองไปนั่งฟังดูแล้วกันเนาะคือผมก็เคยมีโอกาสไปลองหาอ่านดูตอนนึงแล้วแบบว่าชอบก็เลยแบบซื้อมาอ่านทั้งเล่มนะครับผมก็รู้สึกว่ามันเรียกว่าฮิตจากอนิเมะแล้วกันผมให้ความรู้สึกอย่างนั้นนะคือสุดท้ายแล้วแบบจากมุมมองเราจากคนที่อ่านแบบอ่านทั้งที่เราไม่ได้ดูอนิเมะเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเราเห็นเลยว่าแบบมันบูมมาจากอนิเมะจริงคือเห็นเลยว่าแบบเด็กหลายๆคนเริ่มแบบเอาภาพการ์ตูนตัวละครมาใช้กันนะเนาะแล้วก็เห็นกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็ดีใจครับก็ดีใจแต่โดยรวมที่เสียใจก็คือสงสารคนที่คิดจะซื้อมังงะอ่านกลายเป็นว่าคนที่อยากจะซื้อมังงะหรืออยากอะไรพวกนี้นะสุดท้ายมันคือแบบหายหมดเลยนะครับคือสุดท้ายแม่งทุกวันเนี้ยการซื้อหนังสือการ์ตูนแม่งเหมือนเล่นหุ้นอะไม่รู้ว่าการ์ตูนเรื่องไหนจะขึ้นอะไรจะลงนะครับแต่ส่วนใหญ่มันมาจากอนิเมะแหละถ้าอนิเมะดีคนก็เริ่มจะซื้อกันเนาะซึ่งในวันนี้ครับก็เลยเขามีการ reprint ซึ่งมันก็มีระบบ pre-order เนาะซึ่งผมก็ขี้เกียจนะครับซึ่งเนื่องจากผมมีเล่ม1 ถึง 4อยู่แล้วแต่เขาเคยบอกว่าจะมีให้แบบเหมือนไปแลกนะครับใครที่มีเล่ม1 ถึง 4อยู่แล้วสามารถไปเปลี่ยนได้อะไรประมาณนั้นมั้งไม่ชัวร์นะแต่โดยรวมผมรู้สึกว่ามันมาอย่างเงี้ย <laughs> มันน่าเก็บสะสมมากมันคิดว่าแบบมันไม่มีใครสนใจแล้วก็คนคงมีน้อยผมก็เลยว่าเก็บไปไม่ได้ซีเรียสนะครับก็รู้สึกดีเหมือนกันแต่ก็ซื้อเล่มใหม่ซึ่งเล่มใหม่เนี่ยราคาสูงมากแต่ใครที่ไม่ได้ pre-order ไม่ต้องคิดมากนะครับเพราะว่าสามารถที่จะสามารถหาซื้อได้ตามร้านออนไลน์ในวิบูลย์กิจหรืออาจจะเป็นตามร้านหนังสือทั่วไปได้แล้วนะครับคือเขาก็วางขายตามร้านแหละแต่นี่สำหรับใครที่อยาก pre-order เนาะเพราะว่าการ pre-order เนี่ยก็จะได้ของแถมมาเป็นเจ้านี่ครับเป็นโปสการ์ดตัวละครเนาะซึ่งก็นั่นแหละครับมี4แผ่นมั้งครับก็เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงแต่โดยส่วนตัวก็ไม่ได้อุยหวาขนาดนั้นทั้งหมดราคา pre-order นะครับอยู่ที่520 บาทเนาะก็เล่มหนึ่งเล่มละเปลี่ยนเป็น130มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ครับเล่มละ130 บาทนะครับเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูวันนี้เราก็มาวิจารณ์คร่าวๆคือเขาบอกว่าหนังสือเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับมีการเปลี่ยนกระดาษมีการเปลี่ยนปกอะไรของเขาอะนะครับภาพปกอะแน่ๆแล้วอย่างหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเรื่องของกระดาษด้วยซึ่งมาลองดูกันว่าสิ่งที่เขาพยายามขายเราทุกๆสำนักพิมพ์ว่าเฮ้ยคุณนี่เราขาย eye care นะคือ ผมอยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งชีวิตเราอยู่กับหนังสือการ์ตูนเยอะกว่าอยู่กับโทรศัพท์เหรอ What คนเราแม่งอยู่กับโทรศัพท์มากกว่าอีกผมควรกลัวโทรศัพท์มากกว่าที่จะกลัวไอ้หนังสือการ์ตูน130 บาทนะครับราคาสองเล่มในใหญ่เล่มหนึ่งอะทุกวันเนี่ยไม่รู้ยังไงแล้วเหมือนกันชีวิตแบบโอ้ฉันอยู่กับโลกทุนนิยมแล้วอะ ไม่ <laughs> ต้องอะไรมากเรามาลองเปิดแกะ unbox เลยแล้วกันนะครับอึ๊บอันนี้ก็ใช้คัตเตอร์ปาดไปใครที่ซื้อของ pre-order ช่วงนี้ก็อย่าลืมนะครับทำความสะอาดด้วยนะครับฉีดแอลกอฮอล์หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ท่านคิดว่าแบบไหนสะดวกแบบไหนท่านชอบนะครับแต่อย่าลืมทำด้วยนะครับดูแลอย่างที่บอกไปว่าผมไม่มีกล่องเพราะนั่นแหละมันเป็นช่วงโควิดเนาะผมก็เลยแกะแล้วก็เอากล่องไปทิ้งเลยดีกว่านะครับ safe กว่า โอเค ก็ ดูจากข้างนอกก็ดูดีนะครับผมมีเล่ม16ด้วยเดี๋ยวหยิบนี่เล่ม16นะซื้อมาไว้ก่อนซื้อมาดักไว้นะครับเราค่อยจะอันนี้อ่านขอแกะเล่ม16รีวิวแล้วกันขี้เกียจนะครับเพราะว่ามันฉีกมาอยู่แล้วผมเผลอฉีกไปหน่อยนึงนะครับจะได้ค่อยแกะทีเดียวพวกนี้โอเคนี่ครับโดยรวมก็นี่คือหน้าตาปกใหม่เนาะอันนี้นะครับนี่คือปกผมมาดูส่วนตัวผมชอบตั้งแต่แรกแล้วผมรู้สึกว่าปกการ์ตูนโตเกียวรีเวนเจอร์มันมีเอกลักษณ์เว้ยเห็นไหมอย่างที่เราเห็นเลยว่าการลงสีหรือสไตล์เนี่ยมันจะมีความแบบดิบๆหน่อยน้ำมันสีน้ำมันหน่อยความรู้สึกผมนะเนี่ยแต่มันจะมีความสวยมีเอกลักษณ์ยิ่งหลังๆอ่ะในเล่มหลังๆพวกเล่มเนี่ยอันเล่ม16ก็ได้จะมีแบบการวาด background หลังหรือภาพบางภาพก็คือแบบตัวละครแต่งชุดแบบ weird ๆเลยแล้วผมชอบไงมันจะให้สไตล์ความแบบโจโจ้อ่ะนะครับใครที่เคยอ่านโจโจ้คงเห็นเนาะว่าแบบการดีไซน์ตัวละครของเขาเนี่ยจะมีการดีไซน์ที่แบบว่าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยมันจะมีแบบความแฟชั่นอะความแฟชั่นจ๋าความประหลาดประหลาดแบบพวกวงดนตรีสมัยก่อนเนาะซึ่งเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากส่วนนั้นเป็นหลักเนาะโอเคเรามาเริ่มที่อะไรดีโปสการ์ดแล้วกันนะครับดูโปสการ์ดกันก่อนโปสการ์ดรู้สึกว่าน่าจะเป็นเนี่ยตัวละครตามปกเลยนะครับสี่เล่มเป็นโปสการ์ดนะครับก็ ขอดูลักษณะกระดาษก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงเนาะก็นี่เลยอยู่เป็นตัวละครตามปกเลยนะครับผมไมกงไมกี้ทาเคมิจินะครับก็นี่สวยๆเลยนะครับสวยๆกลิ่นแบบกระดาษแข็งโปสการ์ดผมชอบกินแบบนี้นะจะได้นี่สวยดีครับน่ารักดีก็เดี๋ยวก็คงได้เห็นในทุกคลิปหลังเราวันนี้แหละเดี๋ยวก็จะแปะๆไว้ทางด้านหลังนะครับวางไว้สวยดีโอเคเรามาติดเรื่องหนังสือกันผมขอไปที่เล่ม16แล้วกันเนาะนะครับขี้เกียจแกะเล่ม1ถึง4นั่นแหละโดยรวมก็รู้สึกถึงความหนักขึ้นนะครับหนักขึ้นมากรู้สึกได้ถ้าเทียบกันเนี่ยขนาดมันไม่ต่างกันเลยดูไซส์นะครับนี่คือเล่มอันนี้คือเล่ม4นะครับแต่เวอร์ชันปกเก่าเนาะก็จะรู้สึกได้เลยว่ามีความน้ำหนักต่างกันในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ต่างกันมากแต่เรารู้สึกถึงความแน่นแล้วกันไอ้ตรงนี้มันเหมือนว่ามันจะโป่งๆหน่อยแต่ตรงนี้มันจะรู้สึกว่ากระดาษแน่นขึ้นในด้านของลักษณะกระดาษนะครับขอไปที่กระดาษด้านในก่อนแล้วกันเนาะในด้านของกระดาษนะครับจะให้ความรู้สึกเรียบมากขึ้นถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆนะครับจะมีความแบบสากๆแบบกระดาษฝอยๆหน่อยๆคุณจะเข้าใจความรู้สึกแบบกระดาษหนังสือพิมพ์อะครับมันจะ feel นั้นแต่จะมีความเรียบกว่านิดนึงแต่มันจะแบบสากๆหน่อยแต่ถ้าเวอร์ชันใหม่นะครับถ้าจะให้ความรู้สึกเลยคือเรียบมากขึ้นเรียบขึ้นแน่นขึ้นรู้สึกอย่างนั้นได้เลยนะครับโดยรวม eye care รู้สึกยังไงก็ ไม่รู้สิผมไม่เคยรู้สึกว่า eye care มันสำคัญขนาดนั้นเพราะโดยส่วนตัวผมไม่เคยอ่านการ์ตูนแล้วแบบระเคืองตามาก่อนอะมันมีใครเป็นไหมถ้ามีใครเป็นก็ช่วยเล่าแล้วกันว่าจริงๆมันเป็นยังไงคือผมส่วนใหญ่ก็ไม่รู้สึกว่ามันระคายตาแต่เล่นโทรศัพท์แล้วปวดตาเนี่ยมีบ้างแต่แบบไอ้พวกอ่านหนังสือแล้วปวดตาก็ไม่นะผมจะบอกว่ามันคนเรามันต้องอ่านเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อที่จะแบบวันๆนึงแบบ30-40 เล่มงี้เหรอมันก็ไม่ถูกป่ะผมก็ไม่เข้าใจนะครับตรงส่วนนี้ผมยังไม่ขนาดนั้นนะยังไม่ว้าวโดยรวมแน่นขึ้นครับมาดูด้านของปกหน้าแล้วกันก็ยังสีแบบเดิมนะครับ130 บาทสีแบบเดิมเฮ้ยผมว่าบางเจ้า130 บาททำปกนอกอันนี้มันไม่หาเอกลักษณ์ใหม่ก็ทำสกรีนแบบใหม่อ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นนะอันนี้มันยังแบบแปลกๆอยู่เดี๋ยวลองเล่มหนึ่งเดี๋ยวผมลองแกะให้แต่โดยรวมมันเนี้ยเล่ม16นะผมรู้สึกว่ามันยังหลวมอยู่ผมชอบปกแน่นๆผมบอกแล้วปกนอกคือมันนั่นแหละมันเวลาเราอ่านอ่ะมันก็ต้องใช้ปกนอกในการควบคุม cover ด้วยเนาะซึ่งพอมันไม่แน่นอ่ะมันจะแบบขัดใจอ่ะอันนี้ผมขอลองแกะเล่มหนึ่งนะเนี่ยแต่โดยรวมก็ยังรู้สึกจริงๆนะครับว่าปกนอกไม่แน่นอันนี้คือความรู้สึกเลยไม่มีอะไรมากก็กระดาษดีขึ้นนะครับดีขึ้นคุณเมื่อกี้ผมอยากจะเอาการ์ตูนมาเปรียบเทียบเนาะซึ่งผมหาราคาใกล้เคียงกับไอ้เรื่องพวกนี้ไม่ได้ว่ะเฮ้ยมัน130 บาทมันแพงขี้เกียจเลยนี่เพิ่งเห็นเพิ่งพยายามลองหาดูผมก็หาเล่มใหญ่ๆเนาะเพราะว่าเล่มใหญ่ๆมันก็แพงซึ่งแม่งแพงสุดอยู่ประมาณ90 บาทครับแม่งไม่ถึง130เว้ยไม่ถึงมีให้แพงสุดผมมีสแลมดังเล่มละ125 บาทก็ยังถูกกว่าเพิ่งมาเคยคิดแล้วเพราะว่ายอมรับว่าทุกวันนี้ราคาของมันแพงขึ้นเรื่อยๆเนาะเริ่ม80 90แล้วก็รู้สึกว่ามันแพงซึ่งแต่เราก็รู้สึกว่าดีขึ้นมาอีกนิดนึงมันก็ปกติแล้วมั้งแต่แบบอุ้ย130แม่งแพงจริงว่ะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วไม่ขอเทียบแล้วกันไม่รู้จะเทียบกับเจ้าไหนนะครับเพราะว่าราคา130 บาทเทียบกันไม่ได้เลยไม่มีคนไหนใกล้เคียงเลยจะบอกว่าเอา eye care ก็ มันมีการ์ตูนบางเรื่องอย่างเจ้าใหม่ๆที่แบบการ์ตูนใหม่ๆที่แบบที่เจ้าเก่าๆเขาผลิตขึ้นมาก็แบบไอ้ไคจู Number 8 อ่ะเนี่ยมีไคจู Number 8 นะครับซึ่งก็เล่มมา95 บาทก็แพงแต่ไม่ถึงเนี่ยไม่ถึงไอ้เนี้ยยังไงก็ยังห่างกันอยู่35 บาทอะถึงมันจะไม่ใช่ไอคง eye care อะไรก็เถอะหรือมันใช่วะไม่รู้อ่ะนั่นแหละแต่โดยรวมมันก็ไม่มีอะไรราคาถึง130 บาทนะครับนอกจากเล่ม reprint แต่การ์ตูนเรื่องนี้บอกเลยว่าอนาคตมันจะ130 บาทต่อไปด้วยนะครับใครที่คิดจะเก็บการ์ตูนนี้ก็ระวังระวังแล้วกันผมไม่รู้เขาจะ reprint หมดด้วยไหมนะถ้า reprint มัน eye care หมดก็คนที่คิดจะเก็บใหม่ผมบอกเลยว่ากระเป๋าพังแต่ผมยังนับว่าโชคดีนะครับที่มีของเล่มเก่าที่ราคา 70-80 บาทซึ่งก็ save ไปก็โอเคประมาณนี้แล้วกันไม่มีอะไรเยอะขี้เกียจมาอะไรแล้วนะครับก็รีวิวผ่านๆแล้วกันโดยรวมเล่ม130 บาทก็ไปคิดเอาแล้วกันอย่างที่ผมพูดไปกระดาษไม่ได้รู้สึกเปลี่ยนแต่แค่รู้สึกว่าเรียบแน่นขึ้นกระดาษมีความเรียบแน่นขึ้นปกนอกก็ยังไม่ได้กระชับขนาดนั้นนะครับแล้วก็ปกแข็งของตัวหนังสือเนี่ยก็ไม่ได้มีเอกลักษณ์หรือมีลูกเล่นอะไรขนาดนั้นโดยรวมก็130 บาทก็ไปตีความเองแล้วกันว่าคุ้มเหมาะจะซื้อไหมนะครับประมาณนั้นแล้วกันนะครับแต่ก็นั่นแหละใครที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็ผมก็อยากให้อ่านเนาะแต่ก็ยังมีในแมปนะถ้าใครอยากซื้อในราคาที่ถูกขึ้นนะครับก็ไปลองซื้อในแมปดูแล้วแต่กันไปแล้วกันเนาะก็ในคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับก็ใครมีอะไรจะพูดก็จัดมาได้เลยนะครับลองคอมเมนต์กันมาว่ารู้สึกยังไงกับการ์ตูนเรื่องนี้ถ้าท่านได้ลองซื้อแล้วก็มาแนะนำกันแล้วกันว่ารู้สึกอย่างไรนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์แล้วกันเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ